เห็นปะเขาทุบกำแพงเลยเห็นปะ
ครับ
สาขาหนองบัวลำภูเราจะขยายเต็นท์แล้ว จะทุบกำแพงแล้วจะพื้นที่จะเยอะขึ้นเลย
โอ้ครับ
โอเคไหมอยากจะหารถไปให้เยอะๆนี่รถเราก็มีหลายอย่างนะ
ได้เลยครับเสี่ยขอบคุณครับอ่ะ
แล้วก็ข้างหลัง เดี๋ยวพาไปดูที่พักผ่อนสำหรับลูกค้า
เป็นยังไงบ้างครับเสี่ย
โอ้บรรยากาศโคตรดีถ้าใครมาซื้อรถเดี๋ยวผมมาพาไปพักผ่อนที่นู่น
โอ้โห ครับ
นะมาดูว่ารถมีอะไรประมาณไหน แล้วก็ดีไปดูที่พักผ่อนด้วย นี่ฟอร์จูเนอร์มีเยอะรีโวดีแม็กมีให้เลือกนะ ดาวน์เจ็ดบาท มาลองมาเลือกดู อยู่ตรงภาพตรงไหน
ตรงข้ามอ่าทางเข้าข้ามกองเพล
นี่นะเอามาดู
ครับใกล้ๆตลาดห้วยเดือสังเกตง่ายๆ
อ่าใช่ตลาดของป่า
ตลาดของป่า
วันนี้วันนี้เรากินอาหารป่าเต็มเลย
วันนี้อาหารป่ามี
มีลูกค้ามาด้วย
มีลูกค้ามาด้วยครับ
เออมาดูมาดู
มาดูบรรยากาศด้านหลัง
มาดูลูกค้ากันอ่ามาดูมาดูเอาตอนแรกต้องเดินอ้อมตอนนี้ เดินเข้าหากันได้แล้ว
อ่าก่อนเดินยากหน่อยตอนนี้นะ
ตอนนี้แปลนแล้ว
แฟนแล้ว
เออเอาตอนนี้ก็ต้องปิดประตูก่อนนะทางปิดประตูไป
ครับตรงตรง
อ่ะเอามาใกล้ๆเร็วเพราะว่าเสียงมันไม่ค่อยนี่เหมือนมีเสียงลูกค้า เห็นไหมนั่นนี่ที่รองรับลูกค้าลูกค้ามาดูรถ
ด้านหลัง
เดี๋ยวพามาดูว่าลูกค้า VIP เป็นยังไง อ่า โอ้แผนดีใช่ปะ
มันคือโยเป็นแต่มวนเป็นแต่หลายคนอย่างเสีย
อ่าลูกค้ามาใหม่
ลูกค้ามาไหม
เลี้ยงฮอดเราลูกค้าได้ตอนนี้เลี้ยงอาหารปลาเลี้ยงเราลูกค้าพร้อม
สิ สิบ่เมาแดดบ่ครับ
พอแดดแล้วนี่มันโฮมเห็นป่ะน่ะ
หอมมัดเมื่อเลย
เออเห็นไหมเห็นป่ะครับนะซูมไปเบิ่งนี่นี่ลูกค้านี่ มา มาซื้อรถด้วย เดี๋ยวเลี้ยงอาหารด้วยนะได้วะ
ได้ครับได้ครับผม
ถ้าลูกค้ามาอยากได้รถจองรถเราอยากกินเขาเขาพามาเลี้ยงอยู่ป่าไผ่ได้มั้ย
ครับ บรรยากาศตามไทย
อ่าไปเดินเลยเร่งเลยวิ่งเลยไปดูที่ว่าลูกค้าของเราเป็นใครเห็นไหมครับ เป็นมังกรต้อนรับดีวะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเบิ่งรถพร้อมได้กินเขาได้กินของปลาพร้อม โอ้ยนึกว่าผู้ไหนมาเบิ่งรถ
ครับ
มันตัวกินเขาอันนี้เลยไปโอ้ยวันที่วันมาซื้อรถ
เอา
เอ้าก็เฮียบอกว่าส่งมอบกันอยู่หลังเต็นท์ก็ตรงนี้แหละหลังเต็นท์
ใช่
อืม
บรรยากาศดีไหมโอเคไหมครับ อาหาร
อาหารปลาพูด
โอ้แซ่บ
เออดูดิอาหารแต่ละอย่างมีอะไรบ้างกรอบดำ
ผมบอกว่า นี่มีหอย
นี่หอยอะไรนี่
อันนี้หอย
หอยนา
หอยนาหอยนา
หอยนาอ่าส้มตำ
ส้มตำ
รู้ไหมว่าส้มตำทำมาจากอะไร
ทำมาจากมะละกอ
เฮ้ย มึงดูคลิปกู
ใช่
มึงเห็นได้ความรู้เห็นไหมถ้าไม่ดูคลิปนี่ตอบไม่ได้นะ
ใช่ ผมแบบ
มันมีความรู้ขึ้นเลยนะ อันนี้อะไร
อันนี้แม่เป้ง
แม่เป้งอ่า
ครับ
อันนี้ปลาอะไร
อันนี้จะเป็น
โอ๊ย
อ่าปลาปลาทอด
ขี้โก
ปลาคิโกะ
อืมอันนี้ประธานอะไรนี่
ปลาเทียม
มีมันมีหลายแมงแค่มากองมาดู
อันนี้ จิ้งหรีดจิ้งหรีด
หืม
จิ้งหรีดแล้วก็มีปลาหลด
ปลาหลุดอะไร
นี่ไง
พูดภาษากลางสิ
ก็ปลาหลดได้ไง
ภาษากลางเรียกว่าอะไร
ปลากระทิง
มห้วยกระทิง
นี่กระทิง
กระทิงลาย
มีเขาบ้างข้างกระทิง
แล้วนี้แมงตับเต่าเหรอ
ไม่มี แม่งตับเต่าครับ
แมงตับตับ
เฮียต่อไปผมจะไม่ไปออกที่เต็นท์มังกรในสาขานาดีนะ
ทำไมอ่ะ
ตรงนู้นกินแต่ไก่ย่างส้มตำ ลาบไอ้ยศ สาขานี้เนี่ยผมได้ได้กินของป่าเยอะแยะเลย
โอ้ยด้วย เออนี่ของป่าเยอะเลยเห็นไหม
มาหนองบัวดีกว่า อ่าหนองบัว
เออสาขาหนองบัว เพราะว่ามันอยู่ใกล้ตลาดห้วยเดือของป่า
ห้วยเดือ
เอาเดี๋ยว
ลูกค้าคนไหน อยากมาซื้อรถแล้วก็อยากกินของป่า เดี๋ยวให้แม่บ้านทำมาให้กินเด้อ
ครับตอนตอนนี้ยังมีอีกเยอะครับ
โอเคไหม
มีผัดเผ็ดปลาไหล ผัดเผ็ดหมูป่า
อ่า อ่า
น้องวัว
โอ้
โอ้
ครับกำลังจะมาเนี่ย
โห
น้องงัว
น้องวัวกับมี่ครับกำลังมา
โอ้ น้องเมียมีป่ะครับ
น้องเมียโอ้มาท่านมีเมีย
มีอยู่ครับ น้องเบียร์บวชอยู่บรันซึก
โอ้มาท่านบวช
โอ้โหอาหาร
มาท่านเพียงอยู่
อาหารป่าจริง ๆ ครับผม
มาแล้วนี่เก่งเก่งเก่งมาแล้ว
ว้า
มา
มามา
เก่งเองนั่นน่ะเก่งเอง
มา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 เอออาหารปลาไหมเอาไหม
อันอันน่ะอ่ะหมาครับหมาครับอ้าว
โอ้เก่งเอง
โอเคมาแล้วนี่นี่มาใหม่มาเลยมาเลยนี่นี่
มาอีกแล้ว
โอ้โห
อะไรเนี่ย
อัน
อันนี้อะไร
อะไรนี่
นี้อะไรครับ
ครับอ่า
มา
หมูป่ามาแล้วหมูป่ามาแล้ว
หมูป่านี่โอ้โหดูแม่บ้านอย่างนี้ทำอาหารเบอร์หนึ่งเลยนะ
โอ้โห
สุดยอดครับ
เออ
เบอร์สองมีไหม
ไม่เขาเรียกว่ามึงเลือกขายรถเถอะมึงขายเปิดร้านอาหารดีกว่าเขาบอกถ้ามึงทำอาหารอร่อยขนาดนี้
บอโอ้โห
อ่า
นี่ลองชิมดูด้วย
หมูป่า
เออผมอื้อหือ
อืม
เอาบ้างประธานเธอมาจากไหน
อืมอร่อย อร่อยอร่อย
เหมือนเชฟเลย
อ
อ
อืม
ืมื
มไหน
นะ
ตัวหนึ่งไปใส่ก่อน
ไหนเฮีย
ไม่เหมือนเชฟนะ เหมือนมาสด้า
มัน
เออผมว่านั่นแหละ
แต่มันออกอิซูซุนิดนึง
อืม
เปรี้ยวเหมือนมิตซูนะ
เออ
คนเออ
แต่ทุกยี่ห้อรู้ไหมว่าดาวเจ็ดบาทนะ ที่กินมาเนี่ย
อ่ะ อ๋อ
อ่า
เอาเข้าตลอดเลย
ขายเก่ง เอาโอเคครับ ใครสนใจรถแล้วก็อยากมาพักผ่อนเชิญมาที่สาขาหนองบัวได้นะ
ใช่ครับ
ต้อนรับเดี๋ยวหาไม้หินอ่อนมาให้ลูกค้านั่งเด้อ
ครับผม ครับได้ครับเดี๋ยวจัดให้
อ่ะเดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดโซนให้
จัดมุมจัดมุมนะให้นั่ง
โอเคครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ